โอเคนะครับ ท่านกำลังรับชม TackExZenFire Channel นะฮะโอเคนะสำหรับภายภาคนี้นะผมจะไม่ มาอัดเล่นวิดีโอสอนทำต่างๆ ผมจะมา ชี้แจงนะฮะเรื่องที่ว่าผมทำไมถึงไม่อัพคลิปลง Channel และทำไม Channel ผมมีคนติดตามน้อย เรื่องคนคนติดตามน้อย และเรื่องคนติดตามน้อย คือผมไอ้นี่ไม่ได้สนใจแล้วผม แต่ว่าถามว่า ปีใหม่ทำไมผมไม่ทำคลิปนะฮะ ก็ตอนผมอยู่ต่างจังหวัดไงแล้วเน็ต สามจี มันอัพไม่ได้นะฮะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอสำหรับคลิปวันเด็กถึงจะกลับมาแล้วผม แต่ว่าผมไม่มีอะไรจะอัพ นะก็ขอกลับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ สำหรับเรื่องความคมชัดของภาพผมไม่ได้ใช้โชว์ใช้โปรแกรมอื่นอัดนะฮะ ผมใช้โปรแกรมถ่ายอัดถ่ายภาพของที่มันเขาตั้งค่ามาให้ใน iPhone นะฮะ ก็กดถ่ายเอานะฮะ สำหรับคลิปต่อไปก็คือเนี่ย คือเนี่ย สมมุติว่าอันนี้เป็นคอมพิวเตอร์นะ แล้วอันนี้เป็นคีย์บอร์ดผมก็เล่นไง ใช้มือเล่นแล้วผมก็หาตัวอะไรมาจับตั้งอยู่อย่างเงี้ย อ่า แล้วก็ถ่ายเล่นไป นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมรอไม้เซลฟี่อยู่ อยากได้มากเลยนะ อันนี้มีน้อยแอะ นะ โอเค ต่อมาก็คืออ่า บางคนอาจจะสงสัยนะฮะ ว่าเออทำไม คนเม้นใต้คลิปพี่มีแต่ แบบ เออเขาอาจอาจจะมีคนเขียนว่าเออวันที่ไงเพื่อนไงเพื่อนอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นเพื่อนผมนะฮะ ก็ติดตามไว้นะฮะ ก็โอเค ยังพอคุยกันได้นะฮะ ตอนนี้ เป็นเวลา